แต่แต่ได้ได้ยินครับ แล้วพี่พาหนูมาในซอกทำไมเหรอครับ
เอาพุดดิ้งเหรอแล้วหนูขึ้นมารถพี่ได้ไงอะจ๊ะฮะ
ก็เห็นจออยู่อะครับ ก็เลยขึ้นมา
หืม
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เดินไป
ปะ
น้ำมันจะหมดตอนนะตอนนี้
ไม่หมดเต็มเต็ม
เฮ้ยไอ้เหี้ยใครมาด้วยวะ ใครครับเนี่ย
ขับไปด้วยดิ
แป๊บนึงแป๊บนึงใครวะ มาไงนี่ เอ้าฮัลโหลได้ยินไหมครับ ใครเนี่ยไอ้หอมมึงพาไปซอกดิ
ลงครับลงเดี๋ยวนี้เลย
ใครครับได้ยินไหมนี่ใครมาได้ไง มาจากไหน
แต่แต่ได้ได้ยินครับ แล้วพี่พาหนูมาในซอกทำไมเหรอครับ
เอาพุดดิ้งเหรอแล้วหนูขึ้นมารถพี่ได้ไงอะจ๊ะฮะ
ก็เห็นจออยู่อะครับ ก็เลยขึ้นมา
หืม
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ช่วยด้วยค่ะพี่
อะไรอะไรช่วยด้วยอะไร
ช่วยด้วย เพื่อนเพื่อนช่วยด้วยเพื่อน
เฮ้ยเอ้าเฮ้ยไอ้เหี้ยเหมือนในหนังเลยว่ะเราเป็นตัวร้ายเฉยไม่ใช่
เพื่อนเพื่อนช่วยด้วย
ช่วยอะไร
เพื่อนเพื่อนช่วยด้วย
ไม่ไม่รู้เอ้ยไม่ใช่ผมไม่รู้
เขาพาพุดดิ้งมา
อุ้ยหยอกทำอะไรเนี่ย
มึงฟังกูก่อน
อะไรอ่ะ
ไม่ใช่
พาไปในหลืบนี้
ไม่ไม่เอา
พูดแบบนี้อ่ะเพื่อนเพื่อน
ไม่ใช่
เอ้ยทำไมทำตัวแบบนี้อ่ะ
อะไรเนี่ย เดี๋ยวไอ้ผิดแล้วครับ ฟังก่อนหยุดไอ้นี่
เขาบอกว่า พาไปในซอก
ไม่ใช่ไม่ใช่
วิลลี่ช่วยด้วย
ไอ้นี่มึงแกงเดียวกูเนี่ย
ช่วย
ไม่รู้จักนะไอ้นี่พวกนี้ใครอ่ะแอบอ้าง
วิลลี่ วิลลี่พุดดิ้ง กลัว
ใช่หรอไอ้พวกนี้มันโรคจิตนะอย่าไปคุย
หย่องเขาพาพุดดิ้งเข้ามาอยู่ในมุมในเนี้ย
โอ้โห
ตำรวจจัดการเลย
หย่องอ่ะ
ค่ะ เนี่ยค่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ยพวกเราป้องกันตัวเนี่ยเขาจะทำร้ายเราด้วย
ผมมีหลักฐานค่ะเพื่อนส่งข้อความมาบอก
จัดการ
พี่พุดดิ้งเสียตัวหรือยัง
ยังไม่เสีย
เขา
เกือบแล้วใช่ไหม
คุณพุดดิ้
ถึงขั้นไหน
หรือเปล่าคะ
เขาได้จูบหรือเปล่า ได้ดมคอไหม
เขาบอกว่า เฮ้ย ใครอ่ะ พามันเข้าซอกไปเลยดิ แล้วพุดดิ้งก็ลงรถจากในซอกใช่ไหม แล้วทีเนี้ยหยองหยองก็พูดว่าใครอ่ะ แล้วพอพุดดิ้งบอกว่าพุดดิ้งเองครับ เขาบอกว่า อ๋อ น้องพุดดิ้งเองเหรอจ๊ะ
เขาลวนลามเขาได้จับอะไรพี่พุดดิ้งไหม
ยัง เพื่อน
เขาทำอะไรพี่พุดดิ้งหรือเปล่า เขาได้จูบไหม หรือว่าเขาได้ดมคอไหม เขาได้หอมหัวไหม ได้จับต้นขาหรือเปล่า
อย่ายัง
อ๋อหนูต้องมาช้ากว่านี้เหรออ๋อโทษที
ไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่วิลลี่
แล้วทำไมคุณพุดดิ้งยืนอยู่เฉยๆแบบว่าไม่ไอ้เนี่ยเขาล่ะคะมันเขาก็ไม่ได้ทำอะไรหรอสรุป
พุดดิ้งกำลังตกใจค่ะพี่เจนเหตุการณ์ณตอนนั้นน่ะ
ก็คือถ้าเรา
จีให้วิลลี่
ถ้าเรามาช้ากว่านี้ใช่ไหม
ทำไมคอพี่ดิ้งเป็นรอยอ่ะ เขาเอาเล็บข่วนใช่ไหม
พุดดิ้งตอนนั่งรถมาไงแล้วพุดดิ้งก็หัว
พวกโรคจิต
โขกกระแทกกับรถอ่ะ แล้วพุดดิ้งก็เลยทำส่งจีหาพี่เกลแล้วก็วิลลี่อะค่ะพี่เจน
พี่พุดดิ้งโดนเป็นรอยที่คอพี่พุดดิ้งรู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกเจ็บ
เจ็บเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
เขารุนแรงเหรอคะ
ใช่ค่ะช่วยด้วยค่ะพี่
อะไรอะไรช่วยด้วยอะไร
ช่วยด้วย
ตายแล้วคุณพุดดิ้ง
เร็ว
เจอขวัญมานะคะตายแล้วตายแล้ว
ทำไมหยองหยองทำกับเราแบบนี้อ่ะ
เขาลากฮะลวนลามนะคะคุณตำรวจจับไปเลย
ทำไมถึงไม่แมนเลยไม่มีความเป็นสุภาพบุรุษ
กับเราแบบนี้อ่ะ
รังแกผู้หญิงในโลคอผู้หญิงตาดำๆตัวเล็กๆก็ยังทำได้ลง
เขาล่อลวงผู้หญิง
แต่เร็ว
ไวแล้ว
พี่ยูพี่ยู
อันนี้คือแทงเลยเหรอใครบ้าง
ตำรวจเพียบเลยอะ
ทำทำสลบคนไหน
ไอ้เหี้ยซวยละ
ไม่ไม่หรอกพี่พุดดิ้งโดนลักพาตัวนะ
ถ้าพุดดิ้งเสียตัวพุดดิ้งจะได้เป็นแอร์
ไอเจไอเจอยู่ไหนอะ
มีเรื่องใหญ่แล้ว
พี่พุดดิ้งเสียตัวแล้ว
คุณพุดดิ้งเสียตัวค่ะ
โอ้โห
พี่นะพี่นะเสียตัวแล้วเหรอ
ไม่ใช่พี่พุดดิ้ง
พี่พุดดิ้งเสียตัวที่สุดครับลุง
เขาโดนลากเข้าซอกเลยค่ะ
ไอบิลลี่
จันไปแล้ว
คอเป็นรอยด้วยครับลุง
ไอบิลลี่มานี่บิลลี่มานี่ก่อนเดี๋ยวเรามาเคลียร์
เฮ้ยเป็นเฮียอะไรเนี่ย
บิลลี่
ไปสอนอ
เปลี่ยนจากเชิญ
พี่พี่เป็นนาเรียกพี่เป็นพี่เป็นนาเรียกพี่
แป๊บนึงครับผมบอกคุณเจนอยู่ครับตรงนี้แล้วเขาเสียตัวเรื่องอะไรครับ
ผู้ชายสองคนนะเขาพาคุณ
ยังหนูยังไม่เสีย
คุณพุดดิ้งเข้าซอกค่ะแล้วก็อะไรนะอะไรที่คอคุณพุดดิ้ง
โอ้โห
แล้วคุณพุดดิ้งก็บอกว่าเจ็บด้วย
เฮ้ยทีละคนไม่ได้ยินเอาทีละคนแต่เอาใหม่ครับคุณเจน
ก็คือว่าคุณพุดดิ้งอะค่ะเขาโดนผู้ชายคนนั้นน่ะแบบว่าลักพาตัวมาแล้วก็จะลากเข้าซอกค่ะแล้วคุณพุดดิ้งก็บอกว่าเขาทำอะไรบางอย่างที่คอคุณพุดดิ้งแล้วคุณพุดดิ้งก็บอกว่าเขารุนแรงแล้วก็บอกว่ามันเจ็บด้วย
เอาใหม่ไม่เป็นไรลูกข้างหน้าเอาใหม่ข้างหน้าเอาใหม่นะพุดดิ้ง
ค่ะ
เขาทำอะไรกันล่ะครับ
ครั้งนี้ไม่เสียครั้งหน้าได้เสียแน่เอาใหม่ลูก
มันรุนแรงแล้วก็เจ็บด้วยเหรอครับ
รุนแรงแล้วก็เจ็บด้วยค่ะแล้วคุณพุดดิ้งที่คอก็มีรอยด้วยค่ะ
รอยอะไรครับเป็นรอยสร้อยหรือเปล่าครับ
เป็นรอยกลมๆครับสีแดง
โอ้โหนี่จะบอกนะมีคนมาปาเป้ากันแถวนี้แถวนี้มีงานวัดป่าวะไอโจไปดูดิน้อง
แต่งงานเท่านั้นต้องรับผิดชอบพี่สาวหนูสองคน
ไม่ไม่
เลย
อยู่นะลูกแค่ปาเป้ากันนี่เราต้องแต่งงานเลยเหรอลูก
พี่เธอนี่
มีมีไม่ได้มีไม่ได้
เขาดมเขาดมคอพี่พุดดิ้งด้วย
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวครับเดี๋ยวเดี๋ยวรบกวนคนที่อยู่ในเหตุการณ์ให้ให้ปากคำที่สอนอนะครับ
เฮ้ยผมไม่เกี่ยวนะวันเนี้ยผมไม่เกี่ยวนะ
นี่
เดี๋ยวคุณบิลลี่จะเล่าเรื่องเหตุการณ์ทั้งหมดให้คุณตำรวจฟัง
นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเชิญที่สอนอเลยครับเชิญที่สอนอเลย
แปลกๆครับคุณเจนนี่ไม่ใช่นะครับผมเพิ่งมานะครับคุณตำรวจเขาก็เห็นเนี่ย
รับผิดชอบชีวิตพี่สาวหนูเดี๋ยวนี้เลยครับแต่งงานทั้งคู่
ไม่ไม่เสียเลย
เสียแล้วหนูเห็น
จับมันเลยครับตำรวจพวกเด็กเหี้ยพวกนี้จับมันไปให้หมดเลยครับไอ้พวกเด็กเหี้ยพวกนี้
แล้วทำไมมันเป็นขนาดนั้นล่ะ